เมื่อวานอิงบอกว่าอยากเลี้ยงกุ้งใช่ไหมทุกคนอิงเป็นคนที่คิดแล้วก็ลองทำเลยค่ะจะลองเลี้ยงกุ้งในลังโฟมดูนะคะเวลาประมาณสามทุ่มอิงมาเปิดน้ำไว้ให้น้องกุ้งก็เดินหาผักอะไรก็ได้ที่แบบดูมันรกๆมาใส่ให้น้องมีแค่อย่างเดียวคือใบชะพูค่ะเลี้ยงแบบไม่มีหลักการอะไรใดๆนะทุกคนแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากค่ะก็เอาเจ้ากุ้งฝอยของเราเนี่ยไปปรับอุณหภูมิก่อนที่น้องตุยแล้วจะเลือกออกนะสังเกตกุ้งที่ตุยก็คือมันจะไม่กระดุกกระดิกแล้วมันก็จะเป็นสีขาวขุ่นหลังจากเลือกเสร็จอิงได้กุ้งประมาณสิบตัวไปเสิร์ชดูเห็นบอกว่าเอาลำให้กุ้งกุ้งก็กินเลยเอามาให้นิดหน่อยค่ะทุกคนอิงก็เพิ่งนึกได้บ่อปลาบอลลูนมีหญ้าที่กุ้งกินเยอะเลยไม่มั่นใจนะคะว่ามันเรียกหญ้าหรือสาหร่ายแต่มันเป็นพืชน้ำก็ไปหยุมมากำหนึ่งเลยค่ะก็เอามาใส่ให้บ่อกุ้งให้น้องมีที่หลบภัย
แล้ว อิง ตอนนี้ ละค่ะ แล้ว แต่มัน อิง เลี้ยง เอง กุ้ง สัง หลัง ค่ะ ก็เลย แล้ว ว่า อิง อิง แล้วค่ะ
เช้าของอีกวันก็มาถึงแล้วค่ะยังรอดอยู่นะคะทุกคนยังไม่ตุยจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าต้องใส่อะไรให้น้องหลบอีกไหม
กุ้ง เดี๋ยว